สวัสดีค่ะ นี่ทุกๆคนคะดูสิ วันนี้นะคะ เล็กชวนมาดูสวนผักคุณยาย เก่งมากเลยนะคะ ดูสิคะ อันนี้ผักกาดโอ้ปลูกเยอะมาก นี่นะคะ คุณยายปลูกที่ข้างบ้านเลยนะคะ สวยมาก อันนี้มาซื้อ มาซื้อผักกาดคุณยาย ดูนะคะ ผักคะน้านะเนี่ย คุณยายเก็บขายทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มีคนมาซื้อที่สวนเลย สุดยอดเลย เดี๋ยวจะพาชมต่อนะคะ ดูค่ะ ผักคุณยาย ตอนนี้แดดร้อนอยู่นะคะ แดดร้อนอยู่ โอ้ใหญ่มากเลย ดูสิคะ ดินดี อันนี้คือ ผักกาดดอก อืม อวบๆ อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ดูดิน หาดินก่อน ดินดำมีแกลบด้วย ผักปลอดสารพิษคือคุณยายใส่ ไม่ลดปุ๋ยสารเคมีนะคะ ใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ดิน ดินก็เป็นดินคุณภาพดินดีนะคะ ดินร่วนปนทราย อันนี้เป็นคะน้าค่ะ เก็บเราบอจ้ามื้อเช้านี่
เก็บห้าโล
โอ้ เอาส่งสายจ้าผู้ใดมา
ส่งแม่ค้านั่นล่ะ
รับซื้อ แม่ค้าเขามาเอาเลยแม่นบ่จ้า
แม่ค้าบ้านเรานั่นล่ะ
เนี่ยค่ะ มาดูคุณยายกัน คุณยายดูน่ารักนะคะ ใจดี อารมณ์ก็สุนทรีเพราะว่าอยู่กับสีเขียว ปลูกต้นไม้มีรายได้ทุกวันนะคะ คุณยายทำมานานแล้วล่ะค่ะ มีพื้นที่ข้างๆบ้านนะคะ คุณยายก็อยู่แบบพอเพียง แต่คิดว่าคุณยายน่าจะมีรายได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ละวันนะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะปลูกผักไว้กินที่บ้านบ้าง ตอนนี้มีแต่ซื้อซื้อซื้ออย่างเดียว ปลูกบางอย่างเท่านั้นนะคะ เอามาให้ดูเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เผื่อใครอยากปลูกผักกินเอง สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย